อิตูสูวีคอสสายลุยแชมป์เอเชียคอสคันที่อยากรู้ว่าคันนี้มีชุดแต่งอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบก,กับดาวอีกแล้วนะคะดาวจะพามาชมรถกระบะอีซูซูนะคะคันนี้เป็นตัว V ีคอสเครื่องสามพานันตัว4ฟร์วิวดีนะคะรถปี2016แล้วก็ที่สําคัญนะคะคันนี้ชุดแต่งเยอะมากนะคะอยากรู้ว่าชุดแต่งมีอะไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวดาวพาไปชมเลยเริ่มจากด้านหน้านะคะด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นอ่าเดิมๆเ,เลยนะคะก็คือสีเดิมที่มากับโรงงานนะคะแล้วก็ ตัวกระจังหน้ากับโลโก้สีแดงนะคะตามสไตล์ของอีซูซูเขาไฟนะคะมีไฟเดย์ไลท์ไฟโปรเจคเตอร์นะคะไฟตัดหมอกตัวนี้มีให้ครบแล้วเพราะว่าคันนี้เป็นตัว v c o อ t นะคะก็คือเป็นตัวท็อปล้อนะคะอันนี้ด้านข้างล้อเนี่ยจะเป็นล้อ TE37 นะคะเป็นสีน้ำตาลไหมแล้วก็ยางนะคะเป็น BF g อฟกุลิศนะคะก็สำหรับ สายแต่งเนี่ยถ้าเกิดว่ายางตัวนี้รับรองว่าลุยนะคะไปได้ทุกที่เลยขึ้นเขาลุงห้วยไม่ต้องพูดถึงนะคะกระจกนะคะก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างนะคะเพิ่มการมองเห็นนะคะของรถด้านข้างเวลาที่เราจะเปิดไฟเลี้ยวหรือว่าเลี้ยวด้ามจับประตูนะคะเป็นโครเมียมตัวนี้โอเคแล้วก็ที่สําคัญนะคะเวลาที่เราเปิดประตูตัวนี้บันไดข้างนะคะจะเป็นบันไดข้างของ ไฟฟ้านะคะก็คือเราเปิดประตูปุ๊บเนี่ยบันไัดค้างก็จะเลื่อนออกมาเลยนะคะถ้าเราปิดประตูนี่เราก็จะเก็บอัตโนมัตินะคะอันนี้ก็คือ,อสะดวกสบายด้วยแล้วก็ประหยัดพื้นที่ด้วยนะคะอ่ะตอนนี้ก็สีเดิมทั้งคันเลยนะคะเป็นตัวแคร์สเปคแครเปิดได้แล้วก็คันนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูชุดแต่งรอบคันก่อนนะคะอย่างปลายท่อเนี่ยก็จะเป็นปลายท่อไทเทนนะคะตามสไตล์คนที่ชอบแต่งซิ่งเลย แล้วก็มาต่อกันที่ตัวนี้เลยนะคะอันนี้อยากจะนำเสนอมากๆเป็น Pro-Fender Sub Tank นะคะก็คือเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ของรถนะคะด้านในตัวรถนะคะอยาจะเปิดให้ดูด้านในเนี่ยดูจากด้านหลังก่อนอันนี้นะคะก็คือตีตู้เครื่องเสียงมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคนที่ขับรถไกลๆนะคะชอบอความสนุกสนานความบันเทิงนะคะเราก็ คือตีตู้ให้แล้วแล้วก็มีลําโพงรอบเลยนะคะรอบคันเบานะคะอันนี้จะเป็นเบาะก็คือเป็นสไตล์ของอาสายแต่งซิ่งเลยนะคะแล้วก็มีเบลนะคะน,นี่อันนี้เบลขอของทากตะนะคะตัวนี้ก็เป็นเบลแท้พวงมาลัยนะคะพวงมาลัยนี้เป็นของอโ,มโมโมนะคะเฉะพาะพวงมาลัยเนี่ย ราคานะคะก็หมื่นกว่าบาทแล้วของแต่งทุกอย่างนะคะเป็นของที่มีคุณภาพนะคะเป็นของดีเลยที่เจ้าของเขาแต่งมาหน้าจอนะคะหน้าจอของเสียงก็จะเป็นระบบตัวสัมผัสนะคะเชื่อมต่อ USB AUX Bluetooth นะคะหรือว่า,าสามารถเสียบเชื่อมกับ iPhone ก็ได้นะคะจะให้ดูไหมคันนี้นะคะไม่วิ่งอยู่ที่ 2 7 8 1 2กิโลเมตรเท่านั้นนะคะก็คือรถวิ่งมาน้อยมากแล้วก็มีอะโรบาร์นะคะอันนี้โรบาร์ให้เต็มคันเลยก็คือโรบาร์ให้เต็มคันชุดแต่งพวกนี้นะคะคือไม่ได้แต่งเพื่อความสวยงามนะคะแต่ว่าก็คือช่วยในเรื่องการเซฟตี้นะคะของการขับขี่ด้วยแล้วก็มีเพิ่มเติมขึ้นมานิดนึงก็คือเป็นอวัดบูธนะคะ นี่ก็คือให้วัดบูธเพิ่มมา1ตัวเดี๋ยวมาดูกันที่ห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะคะสําหรับคันนี้เนี่ยตัวนี้นะคะเริ่มจากชุดท่ออินเตอร์ก่อนนะคะก็คือชุดท่ออินเตอร์เนี่ยก็คือเดินท่อให้ใหม่นะคะเป็นท่อไทเทนด้วยแล้วก็หม้อน้ํานะคะก็จะเป็นหม้อน้ํอาอลูนี่อลูิเนียมนะคะหม้อน้ํอาอลูมิเนียมเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วถ้าแต่งมานะคะเรื่องความร้อนขึ้นอะไรไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็ เดินชุดนะคะเป็นเลกูกเลตก็คือของแต่งหรือว่าออปชันต่างๆเนี่ยก็คือเขาจัดมาให้แล้วนะคะแต่ก็ยังคงความเป็นเครื่องเดิมตัวเดิมสีเดิมของตัวรถนะคะสำหรับ i อลซุดีแมค,คันนี้นะคะเป็นตัว s p ป c แค a บวีคอรนะคะเครื่อง3,000รถปี2016นะคะเกียร์ธรรมดาเกียร แมนวลน,นั่นเองนะคะรถคันนี้ราคาขายอยู่ที่5 9 9 0 0 0บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะลูกค้าเครดิตดีฟีดาวได้เลยคันนี้นะคะสามารถเข้ามาดูตัวรถได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะตั้งอยู่บนถนนชัยางกูลจังหวัดอุบลราชธานีเส้นทางออกไปอำนาจ,จเจริญใครมาไม่ถูกยังไงสามารถทักหาสอบถามได้นะคะโทรหาดาวได้ที่เบอร์0 9 4 7 3 2 1 6 6 1 สนใจก็สามารถนัดเข้ามาดูตัวรถได้นะคะเต็นท์เปิดทุกวันตั้งแต่8.30โมงครึ่งนะคะจนถึง5 0มงเย็นถ้ายังไงนะคะอยากดูรีวิวคันไหนเพิ่มเติมอีกก็สามารถทักหาเราได้นะคะวันนี้ต้องขอตัวลายไปก่อนพบกันใหม่รีวิวหนะะ้าค่ะสวัสดีค่ะ